สวัสดีครับ มื้อนี้เจอกันดึกๆนะครับ สวัสดีพ่อๆแม่ๆนะครับพี่ๆ FC สุผู้สุคนนะครับ สวัสดีแม่ๆ FC น้องฟิล์มด้วยนะครับ วันนี้หนาวมากนะครับผมหนาวมากถึงหนาวแห้งเย็นจ่อยๆนะครับมือนี่แข็งหมดเลยได้มาผิงไฟนะครับ วันนี้อากาศอยู่ที่ 12 องศานะครับผม ตอนนี้น่าจะลดลงเป็น 11 แล้วนะครับ หนาวแห้งนะครับ ยืนฟ้อนอยู่เทิงเวทีนี่คือมือแข็งมือซีดกันไปหมดนะครับ วันนี้นะครับมีพี่เปามีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว มาเยี่ยมน้องอีกแล้ว ขอสักหน่อย สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่เปาครับ
มา เอา
บาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แฟนมานั่งด้วย
ว้า
โอ๊ย
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นใคร
ดูไม่ออกเลยพี่
ไม่ได้ผู้เฒ่านางกินยังเนี่ย
อ๋อ
โอ๊ย
อย่าว่าผู้เฒ่า
นั่งจี้เขาเนาะนั่งจี้เขา
หน้า เขาเด็กหน่อยก็จะของ
เออจะคล้องเกาว่าสัน
โอ๊ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ดูแน่เด้อ
พี่ อาจูนะก็มืออีก
<laughs> โอ้ยพี่เปาวันนี้มาอะไรมาจากไหนครับ
ขอบคุณแม่ตักนะครับย้อนหลังมันมา ย้อนหลัง
ไห้บ่มื้อนี้บ่ไห้แล้ว
บอสบ นี่เราจะเสียหายยังไงเนาะก็ดีใจอยู่ คือเอายังไงวะ ไม่รู้ว่าแม่จะให้เยอะขนาดนี้นะ
ครับ แล้วก็ย้อนหลังให้น้องฟุกอีก5,000ครับ
วันเกิดมันกัน
งานวันเกิด
Happy birthday ให้ birthday อะไรเนี่ยแบบนี้บอก
อิหยัง
ย้อนหลังเนี่ย
โอ๊ย
โอ้ย
เด็กก็บักฟิล์มเข้าไป
อุ้ยนางเพิ่งฉ่ำเนาะ
ฟิล์มอยู่ไส
เอาอยู่ในเต็นท์มันอุ่นนี่แหละไอฮอนมันขึ้นมาเนี่ยมันอุ่นเด้
สู้ใจบ่
ฮะ
ป๊าด
พี่มันคือสากสองมันคือ
อ๋อ
จี้เขาจี้เด้อครับ
เต้นนี่มี
เอาเขากีเมื่อกี้
ไอเทมลับ
ตะกี้ข่อยก็เอาเขาเมื่อกี้เด้
อีหลีอ้ายอยากกินข้าวกีไหมครับมีข้าวบ่
ไปเป็นสุดกับหนู
ข้าวเหนียวอยู่กับแม่ แม่กุหลาบพี่เปาแวะไปแล้วไป
เราไปกินข้าวครับขอบคุณครับ
แล้วเอามาหรอบ่
แม่กุหลาบนั่งอยู่เต้นบักโกดมีทุกอย่างเลย
รู้อยู่แล้วเอามาไป
มาแล้วครับ
ไปกินพูด
ฮะ
ไปกินพูด
เออจะไปกินคนละ
นะครับก่อน
ไปกินข้าวพุ่นเนาะ
เบิ้งเอาเกาขาหมูไม่กู
เอาสุกแล้วไปอ้ายให้กินน้ำแน่
แต่ ไม่เอาช้อนมา
อันนี้ไผเบิ่งบ่ออกพี่ฮอดดี้นะครับ <laughs> ก็เป็นตาฮักใช่เฮ็ดเอาเปาะอยู่
หนาว แน่
นั่งอยู่นี่มันอุ่นไหม
แต่ถ้าหากกับหากเขาจะตีละน่ะ
เอาเป็นตาฮักกับสิฮักตัวเนาะ
อันนี้
เฮ็ดจังไดอ้าย
ได้ใส่ให้ ได้ใส่ให้
ที่มาบ้าน เขาตักใส่ชุดฉันเอียงเขาตักใส่อย่างของค่ะถ้าแขนกูกับเขากับว่าหลม ฮะ
เต็นท์นี้เขามีไอติมลับนะพ่อละครับไอ้
นั่นแล้ว
ใส่พริกอีกบ่
บอครับ
ตักมาหลายๆบัดนี้บ่มีหมองใส่ลังบัดนี้
นี่เราก็ไม่ได้ขึ้นมาใส่
ว้าว
ไอ้ว่าใหม่เราบอกก็กินกิน
ไปเทคโอเวอร์ต่อ
โอเวอร์เลย ซิปขึ้นอ่ะสวย
ไม่ เอามาแก้หรอ ถ้าแก้มันไม่สวยมันต้องเป็นทรงเรา
อร่อยมาก ฮ้อนๆครับอ้วน
ไป
ใช่ปะ นั่นนะน้ำจิ้มอยู่ในอันกระปุกอะไรอีกบอกลายเพราะว่ามันงามันใหม่แม่ฮอตมันเลยแบบนี่แม่มันเลยคิวมันเลยแบบสมๆแต่มันไม่บูดนะเพราะว่าน้ำจิ้มพวกนี้ไม่มีวันบูด อัน ยูเฮียนเดี๋ยวไปเอาอันยูห้องมือสิไปแวะเอาอันยูห้องมากินดีกว่ามันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งอันที่เขากินดีๆน่ะนะ
อ๋อ
พวกนั่นล่ะแซ่บพวกนี้เฮ็ดผสมมาใหม่บ่แซ่บ
เอ้ Happy birthday to you เอ๊ะ อะไรอ่ะ
ว้า เฮ้ย มีดติด
มองกันเนาะ
ว้า
แม่เหรอ ไปกินข้าวกันเถอะเรา
ไว้ฟันหุยๆเลย
แค่ปวดฉี่เด้อลูกเลย ปวด
เกือบเป็นของหนักประทัน
อันไปตั้งแต่โซ่
ปวดทอน ไงไฮน้าแล้ว
สุดบ้านเลยถอดอยู่
ผู้ใดไปไฮน้าเนี่ยเอากล้องโทรศัพท์ไปน้ำเด้อค่ะแบบ แยกไฟสาย ลุมระเบิดหลายแห้ง
อยู่มังดีวะ
เออไฮน้าล่ะ ถ้าของฉันก็ซองลุมแล้วนะ
อ๋อ
กินแหล่ไหม กินแหล่ไหม
พยายามหาให้ทราบแบบ
ซื้อฮอตดีกินให้มันอิ่มเด้อมันหลายอยู่เด้อนี่หันปิ้งได้ เอา เออ
เน้นแห่งความสุข
เนี่ยมาปิ้งเอานะเนี่ยเยอะเลย
ครับผมไปถอดชุดก่อนผมมาไหม
เป็ดก็มีนะ อันนี้ก็หมูสามชั้นก็มีนะมันก็เสียเพราะอากาศมันเย็น อันนี้ไอ้ผักกิริว นี่เห็ดไทย
พี่เพิ่นดังไฟนะครับ เต้นพี่เปากำลังปิ้งจีนอยู่แซ่บๆได้มาใหม่หนึ่ง
อีกจังหน้าที่แล้วนะ
6 นาทีเหรอ
ไปท้ายพี่เปาบอก
แอน ไปได้พี่เปาได้มาอะไรนี่ สุดยังบ้านถอดอยู่ ขอบคุณผ้าคลุมไหลนะครับ จากแม่กุหลาบมานี่ ได้มาอีกผืนหนึ่งครับ
ลั่นเวลาใหม่ สิบหน่อย เวลานี้
บอก หนาวแห้งหนาวจนมือแข็ง
ก็องศาเอา
ไปกินข้าวป่ะนี่พี่เปาก่อนจะไป
สอง
หรือจะไปฉากสาม
ฉากสามมันพ่อกระเทินอันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็จะลงแล้ว มันกินมากินแล้วมันก็จะได้เคิกผมก็เลยว่าอยาก กะว่าลงมาฉากสามก็ไปกินเขาเลยเงี้ยว
ว่าสิไปหาตามหาน้องน้องจักอยู่ไส หายตัวเก่งเก่ง ได้นำหาเอา
ๆทำหาไปก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเราสิมีคลิปต่อไปนะครับมีอีกรอบนึงตอนนี้ให้ถอดชุดก่อน ตอนนี้ชุด มันจัดเต็มแห้งมันตึงแขนตึง มันขยับยากนะครับ วันนี้พี่เปาโดนเซอร์ไพรส์อีกรอบนึงนะครับ จาก มาลัยจากแม่ตั๊ก USA นะครับ แม่ตั๊กก็คือเป็นคน support แก๊งพี่เปานี่นะครับ แก๊งพ่อเปาแก๊งปลาลูกคอกน้องฟิล์มน้องชูใจแล้วก็ support ทั้งแก๊งปลาดุกอุยน้ำนะครับ ขอบคุณแม่ตั๊กนะครับสำหรับมาลัยกำลังใจให้กับพี่เปานะครับ เอาคลิปนี้ครับภารกิจยังไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าตามหาไอ้เต้าเราว่าเจอ ไอ้เต้าหายตัวเก่งนะครับหนาวปานใดก็หายตัว เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวสิ
โอเคครับ
จักหน่อยนี่แหละครับ เปลี่ยนชุดแป๊บเดียวแล้วตามหาเลย ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละครับ ขอบคุณหลายๆครับ